ข่าวดีวันที่ 10 มีนาคม 2566 รัฐแจกเงินสด คนละ 1,000 บาท โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศ กดเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ 10 มีนาคม 2566 นี้ ทางรัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินให้พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ 1,000 บาท และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางในเดือนมีนาคม 2566 โอนเข้าบัญชีให้ในวันที่ 10 มีนาคม 2566 ซึ่งก็จะได้รับอยู่ 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือ เงินอุดหนุนบุตร เงินผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ ซึ่งแต่ละกลุ่มรับเงินช่วยเหลือคนละกี่บาท พร้อมกับอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง ในปีงบประมาณ 2566 มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังด้วยค่ะ วันที่ 10 มีนาคม 2566 กลุ่มเปราะบางรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนมีนาคม 2566 โดยกลุ่มเปราะบางมีอยู่ 3 กลุ่ม ซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มที่ 1 คือ เงินอุดหนุนบุตรรับเดือนละ 600 บาท ได้รับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ เด็กที่ได้รับสิทธิ์คือ เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาทต่อเดือน ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 2 คือ เงินเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาท ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน 800 บาท ส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน 1,000 บาท ต่อไปกลุ่มที่ 3 คือ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ อายุ 60 ถึง 69 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาท สำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ 2566 ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 ถึงเดือนกันยายน 2566 ดังนี้ เดือนมีนาคม 2566 จ่ายวันศุกร์วันที่ 10 มีนาคม 2566 เดือนเมษายน 2566 จ่ายวันจันทร์วันที่ 10 เมษายน 2566 เดือนพฤษภาคม 2566 จ่ายวันจันทร์วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เดือนมิถุนายน 2566 จ่ายวันศุกร์วันที่ 9 มิถุนายน 2566 เดือนกรกฎาคม 2566 จ่ายวันจันทร์วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เดือนสิงหาคม 2566 จ่ายวันพฤหัสบดีวันที่ 10 สิงหาคม 2566 เดือนกันยายน 2566 จ่ายวันศุกร์วันที่ 8 กันยายน 2566 หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบาง ทั้งเงินอุดหนุนบุตร เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินเบี้ยความพิการ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ